เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ King Legacy อีกแล้วนะฮะ แล้วในตัวอะไร Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มผลโมจิกันนะครับตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับมาดูกันว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่เลเวลนะครับในการใช้ทุก skill ไอ้พวกนี้มันเดินตามไม่พักเลยเว้ยอุ้ยใช้ 2,000 ว่ะก็น่าจะประมาณ 500เลเวลอีกเช่นเคยนะครับเหมือนกับผลมังกรเลยมาดูกันว่ามันตีเราเข้าไหม โอเคมาดู skill กันเอ้าทำไมผมกดใช้ skill ไม่ได้ skill Z ผมใช้ skill ไม่ได้ฮะโอเคเราใช้หมัดไปก่อนแล้วกันลองดูว่ามัน bug หรือเปล่านะฮะอาจจะต้องออกเซิร์ฟเข้าใหม่ อึบโอเค มาอัพ stat กันก่อนนะครับอัพ fruit ดิจะใช้ skill ได้หรือเปล่าไหนลองหน่อย ใช้ไม่ได้นะฮะเอางงละใช้หมัดไปก่อนแล้วกันนะครับสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูว่าถ้าเปลี่ยนเซิร์ฟมันจะยังอยู่ไหมนะมันจะยัง bug อยู่ไหม ไม่รู้ว่า bug หรืออะไรนะแต่ว่าใช้ไม่ได้จริงๆนะโอเคผมคิดว่าค่อนข้างที่จะแย่แล้วนะฮะคือผมไม่สามารถใช้ skill ของมันได้นะครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้หมัดฟาร์มนะครับไปจนถึงเขาเรียกว่า100 mastery ก่อนแล้วกัน100 stat นั่นแหละนะครับมาดูกันว่า skill 2จะใช้ได้ไหม โอ้โหเราไม่ได้อัพด้วย เรียบร้อยตายใช้หมัดเปล่าต่อยไปก่อน damage ไม่ค่อยจะมีเลย จะรอดปะเนี่ยเรา ลำบากจัดหรือว่าต้องมีฮาคิเหรอถึงจะสามารถใช้ skill ได้ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับหรืออาจจะใช่วะมันขนาดนั้นเชียวนี่แน่รับ quest ต่อฮะ นี่แน่ ping มาก นี่เซิร์ฟสิงคโปร์จริงปะครับเนี่ยโอเคเวล20แล้วครับสวัสดีครับสโมกี้ เอ้ยเอาไม่โดนโคตรยาก เจ็บ นี่แน่ ต้องค่อย มีชั้นมีเชิง <laughs> มีชั้นมีเชิงเรียบร้อย เรียบร้อย กลัวจะตายเอ้ยน่าจะพอแล้วนะครับพอแล้วแหละโอเคพอละ100พอดีนะครับเดี๋ยวเรา re stat เลยไม่รู้ว่าจะ re ได้ไหมนะครับ stat นะไม่รู้ว่าโค้ดหมดอายุยังโอ้โห re ไม่ได้นะฮะน่าเสียดายมากเรียบร้อยฮะ <laughs> เรียบร้อยฮะ re stat ไม่ได้นะครับสวัสดีครับเดโก้ re stat ใช้25 gem นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใส่ gem ก่อนนะใส่โค้ด gem นะมา re stat กันกดเลย เรียบร้อย re stat 100 อัพเลย Devil Fruit มาดูว่าใช้ skill ได้หรือเปล่า เฮ้ย ต้องใช้100นะครับต้องใช้100นะมันถึงจะสามารถใช้ skill ได้คือแล้วมันแบบตอนแรกคือมันปลดล็อกให้เราแล้วอะแต่ว่าเราไม่สามารถใช้ skill ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ใช้ได้แล้วคือมันต้องอัพ100ป่ะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมอัพ100ปุ๊บใช้ได้เลยโอเคนี่เนี่ยโอ้ damage โคตรแรงแรงกว่าผลมังกรอีกมั้งเนี่ยจะผลสายฟาร์มสุดเทพละมาดูกันนะครับว่า skill เดียวเนี่ยมันจะกี่ damage นะครับลองต่อยแบบธรรมดาดิ อุ้ย201 201 207วะ มาดูกัน skill ต่อไปครับ เอ้ย341จริงๆเราคนเดียวก็ไหวนะมาต่อกันที่ทาชิดีกว่านะครับต่อเลยทาชิ โหแล้ว skill โดนง่ายกว่าผลมังกรอีกเอาดิเพื่อนเพื่อนเอามันเพื่อนเอามันไม่เอามันไม่ได้เอาเรา เฮ้ยมันจะเปิดเราไม่พักเลยต้องฟาร์มถึงเวล50นะครับถ้าจะไม่ผิดเกาะนี้เกาะแรก นี่แน่โยนใส่หน้า ต่อย drop จิตเตอร์มานะครับไม่อยากจะเชื่อจิตเตอร์ drop ยากมากนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะคือมัน drop ยากนะสำหรับคนที่ดวงดีก็จะ drop เลยสำหรับคนที่ไม่มีดวงก็ไม่ drop เลยนะฮะจิตเตอร์แล้วผมคือ drop แล้วนะฮะถือว่าไว นี่เนี่ย สองทีตายปะ เรียบร้อยฮะทาชิก็ drop เรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามาตีบอสอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวเดิมนั่นแหละนะครับก็คือสโมเกอร์ตีเสร็จเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกาะเลย นี่เนี่ย เฮ้ยทีเดียว ที <laughs> เดียวตาย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงหมัดมังกรแน่นอนเลยฮะทรงนี้อะไรวะนั่นอ่ะผลฟินิกน่าใช้นะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับไปที่เกาะต่อไปกันเลยนะฮะใช้เรือแรกนี่แหละไปฮะเกาะต่อไปครับคือเกาะทหารเรือนะฮะไม่ใช่ดิเกาะบาร์กี้ต้องไปเกาะบาร์กี้มาถึงกันแล้วครับคิดว่าน่าจะฟาร์มง่ายอยู่เฮ้ยมีผลควันฟาร์มอยู่ว่ะนี่แน่ขอต่อยช่วยเพื่อนหน่อยละกันโอเคครับมาตรงนี้กันต่อเลย หมัดเดียวโอ้โหไม่ตายว่ะนึกว่าจะตาย นี่แน่ ฟาร์มโคตรง่ายว่าแต่ทำไม skill แรกคือมันไม่มีเสียงวะฟังหน่อยดิ โอ้โหเสียงยังเบา <laughs> เสียงโคตรเบา ต้องช่วยฮะต้องช่วยเหลือกันนี่เนี่ยต่อยไม่โดนด้วย อุ้ย AOE โคตรดีอ่ะผลนี้ฟาร์มโคตรง่ายอุ้ยอุ้ยมันเดินมามันเดินมามันเดินมา <laughs> มานี่ come on man ใคร ally มาไม่ได้ ally นี่มัน trade สภาพของเรามันต้อง trade อะไรอีกวะ มัน trade ไม่พักเลยดูดิมันจะ trade อะไรกับเราอ่ะ trade ไม่ได้น้องเรียบร้อยครับได้ skill ใหม่แล้วเป็น skill นี้นะครับ skill โด sprint นะครับเป็นผลโดแป้งโดนะครับหมุนนั่นเองนะฮะก็คือเอาไว้เดินทางนั่นแหละแต่ว่ามันสร้าง damage ด้วยนะเห็นปะ แต่ถ้าโดนตีก็หยุดเลยนะครับแต่ว่ามันสร้าง damage ถึงว่าจะไม่แรงนะครับแต่ว่าผมคิดว่าก็ดีกว่าไม่สร้าง damage นะ อยากให้มันแบบสามารถกลิ้งบนน้ำได้นะครับถ้ามันกลิ้งบนน้ำได้นี่โคตรดี แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับมันยังไม่ตื่น เรียบร้อยขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับต้องใช้เลเวล75นะถึงจะตีบอสได้โอเคมาจัดการกับบอสกันต่อนะครับไม่รู้ว่าชุดเดียวสามารถฆ่ามาได้หรือเปล่านะผมกวนมันเล่นก่อนดีกว่านี่เนี่ยเฮ้ยอุ้ยลืมไปว่ามันยืดมือได้ไอตัวนี้ โอเคครับ combo เดียวไม่ตายว่ะ <laughs> ต้องรอ skill ต่อไปแป๊บหนึ่งพี่ ได้อยู่ฮะได้อยู่จริงๆผลมังกรที่ผมบอกไปนะครับว่ามันไม่ดีจริงๆมันดีนะแต่ว่าต้องแปลงร่างได้นะครับคือถ้าเป็นร่างแบบธรรมดาเนี่ยร่างไฮบริดนะครับคือมันโอ้โหบอกเลยว่า <laughs> กูจะเสร็จนี่คือน้ำตาแตกนะ โอเคผลนี้ก็ถือว่าเป็นผลที่ให้ผ่านแล้วกันนะครับถึงแม้จะไม่ใช่สายโลเกียแต่ว่าเป็นผลที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้มอนขนาดนั้นก็ได้แล้วก็สามารถฟาร์มได้สบายนะครับประมาณนั้น นี่เนี่ย นี่ฮะทิ้งระยะห่างแล้วก็สามารถฟาร์มได้เกาะนี้เวล100นะครับเดี๋ยวผมขอฟาร์ม120แล้วกันผมอยากตีบอสอย่างเดียวเลยนะฮะครับตอนนี้ก็488แล้วนะครับอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะประมาณ125ไม่ก็130นะครับเราก็สามารถได้ skill ใหม่แล้วมันจะเป็นการพ่นน้ำโดนะครับแป้งโดพ่นไปมันเหนียวหนืดนะครับแล้วก็ล็อกศัตรูนั่นเองแต่ว่าคำพูดผมนี่มันดูแปลกๆ <laughs> มันดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เอาเป็นว่ามันยิงน้ำออกไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปจัดการกับบอสที่เกาะต่อไปเลยนะครับเป็นเกาะมารีนั่นเองนะฮะผมซึ่งเกาะนี้ผมคิดว่าก็น่าจะได้ skill เลยนะครับฟาร์มค่อนข้างเร็วนะครับเราใช้เวลาแค่15 นาทีนะครับเรามาถึงเกาะนี้ได้แล้วต่อกัน one shot ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าได้ก็ดี อึ๊บโอเคไม่ได้แต่ว่าเมื่อกี้เห็นป่ะ skill headshot มันทำ damage เข้าไปเป็นพันเลยนะเว้ยเนี่ย1077นะฮะโคตรแรงได้ skill ใหม่นะครับ125ก็สามารถได้มา500 mastery แล้วฮะเป็น liquid นี่ liquid drop นะฮะนี่นะ จับไปอย่างนี้นะครับแล้วก็สร้าง damage ด้วยนะครับไม่รู้ว่าแรงแค่ไหนเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับว่า damage จะแรงแค่ไหนนะเตรียมพ่นน้ำบอตตคอม เอ้ย262นี่เนี่ย โอเคขออนุญาตฟาร์มแป๊บนะครับตรงนี้ฟาร์มถึง145นะฮะจะขึ้นมาตีข้างบนนี้ได้นั่นเองมาครับมาต่อกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ145ซึ่งบอสตัวนี้นะครับจะ drop accessory กับอาวุธนั่นเองนะครับก็จะเป็นขวานกับฟันปลอมที่มันใส่อยู่โอเค จัดการเลยนี่เนี่ยเป็นผลค่อนข้างที่จะโกงนะผมคิดว่า โอะอะไรวะ <laughs> เกิดขึ้นเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากมองไม่ทันนี่เนี่ยโยนคืนนี่อุ้ย drop แล้วนะฮะเป็นฟันปลอมนะฮะฟันคุณย่ามาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเฮ้ยผมว่าตีสลับดีกว่านะครับสลับบอส2ตัวนะฮะแล้วก็จะได้ฟาร์มด้วยความรวดเร็วนะก่อนนี้นะครับประมาณ200นะครับถึงจะสามารถเปลี่ยนได้หรือเปล่าประมาณ190หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมจะฟาร์มถึง220แล้วกันเพราะว่าจะได้เข้าไปตีบอสเลยบอสตัวแรกบนเกาะอาลองเนี่ยบอสมาเลเวล220นะครับประมาณนั้นโอเคตรงนี้ก็ชิลฮะโอเคครับตอนนี้ก็เลเวลอยู่ที่220แล้วนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกาะกันต่อเลยนะฮะไปที่เกาะอารองปางนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับ stat ของเราอยู่ที่880นะครับอีกนิดเดียวก็จะได้ skill ใหม่ละ skill V นะครับเป็นการตำนั่นเองนะฮะเป็นเอาหมัดโมจิรัวๆตำลงไปในพื้นมาจัดการกับบอสกันต่อเลยครับตอนนี้โค้ดเหลือ4นาทีเรามาได้ไกลขนาดนี้นะนี่เนี่ย นี่เนี่ยพอมาถึงก็ไม่สามารถ one shot ได้ แล้วก็ลืมบอกไป skill นี้มันสามารถล็อกได้หลายตัวนะครับล็อกได้โคตรเยอะเลยสำหรับคนที่แบบอยากไปฟาร์มหมู่อ่ะมันล็อกได้นะครับมันชิลมากเลยเว้ย เฮ้ยมันเป็นไรเป็นไร <laughs> พี่แกจะบินให้ได้นะครับดูทรงละอีกแค่นิดเดียวนะครับสามารถเปลี่ยนที่ฟาร์มได้ตรงนี้130นะครับอีกแค่3เลเวลนั่นเองนะครับ ตัวนี้ตายก็น่าจะได้แล้วแหละ ต่อยหน้าให้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเคเปลี่ยน quest ได้แล้วนะครับมาจัดการกับตัวนี้กันต่อ นี่เนี่ยเดี๋ยวโค้ดคูณ2เราหมดนะครับมันก็จะขึ้นช้าละแต่ว่าตอนนี้ก็ รีบใช้ให้มันคุ้มๆนะครับโอเค936ละจะได้ skill ใหม่แล้วนะครับ นี่เนี่ย damage พี่แรงน้อง เอ้ยชนเฉียด <laughs> ไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวตาย โอเค เท่าไหรแล้ว948แล้วชาร์จแล้วพี่ ตายเปล่าไม่ตายด้วยโอเคนิดเดียว ไม่ drop ของเลยวะ ไอ้ <laughs> ตัวนี้ drop ของยากจังเกาะนี้นะครับถ้าจะไม่ผิดต้องฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่วะผมขอฟาร์มถึงเลเวล325แล้วกันนะครับเนื่องด้วยผมไม่แน่ใจว่าเกาะมันเลเวลเท่าไหร่นะจริงๆก็ฟาร์มหลายคลิปแล้วแหละแต่ว่าลืม <laughs> นะว่าต้องใช้เวลเท่าไหร่นะฮะ โอเคตอนนี้ได้ skill V มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะครับว่าจะโหดแค่ไหนนี่เนี่ยต่อยไปเลยอุ้ยแรงนะเนี่ยสแปมได้เรื่อยๆเลยน่าจะสแปมจนตายได้เลยมั้งเนี่ย หรือเปล่าวะ โอเคขึ้นมา 3,000 กว่าแล้วนะครับ 3,663 เรียบร้อยได้ดาบด้วยแรงนะถ้ามีฮาคิก็น่าจะแรงขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเคลือบฮาคิน่าจะแรงแหละเดี๋ยวผมขอฟาร์มสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับให้ถึงเลเวลเท่าไหร่วะ325แล้วกันนะครับเผื่อไว้เนี่ยเดี๋ยวแบบไปถึงเกาะใหม่ไม่อยากไปนั่งแบบเสียเวลานะฮะโอเคฮะหลังจากผ่านมาเกือบชั่วโมงนะครับแล้วผมกำลังฟาร์มอยู่เนี่ยผมก็ได้เจอกับอะไรบางอย่างนะฮะคุณข้างล่างนั้นปะคือสุดยอดสิ่งมีชีวิตเฮ้ยพี่เกรงใจผมหน่อยก็ดีนะนั่งฟาร์มตั้งนาน <laughs> นั่งฟาร์มตั้งนานเพิ่งเวล374เองพี่แกแม่งบินไม่พักเลย ผมไม่คิดว่านะครับใน King Legacy ผมจะเจอได้เร็วขนาดนี้นะปกติแทบไม่เจอเลยนะครับแต่วันนี้เจองง <laughs> วันนี้เป็นวันดีจริงๆโอเคฮะแล้วเราก็สามารถเปลี่ยน quest ได้แล้วนะครับถ้าถามว่าทำไมตั้งนานไม่อัดขี้เกียจครับ <laughs> ผมลืมซื้อเขาเรียกว่า flash step นะครับที่มันเอาไว้ flicker ขึ้นไปอ่ะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรโอเคมาถึงกันละอุ้ยเรามาตั้งแต่350ได้แล้วนี่หว่า มีคนอยู่ข้างล่างว่ะ ผลไฟ rework โคตรเท่นี่เนี่ย เรามาสู้กับดอนคีก่อน ต่อยเลยต่อยเลย อะผมโดนเปิดว่ะทุกคนผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมว่ายอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้ จับนี่แน่อะไรอะไรทำไรทำไรขอคืนขอคืนฮะยอมไม่ได้ครับน้องมันบอกจะช่วยเพื่อนมันฟาร์มนะฮะแล้วมันมาไล่ตีเราสุดยอดคนจริงๆนะครับผู้เล่นดีเด่นโอเคครับมาเมื่อกี้เราได้เขาเรียกว่าอันนี้มาด้วยนะครับเป็น Golden Spear นะครับหอกทองนั่นเอง นี่แน่โยนไปเลยโดนปะเอ่ยเฮ้ยโดนด้วยฮู damage 3,000 อู้ผลไฟ rework โคตรเท่อะโคตรน่าใช้เลย โอเคเราฟาร์มต่อไปครับ ดูมันทำดูมันทำฆ่าดีฆ่าดี <laughs> ฆ่าดีฆ่าดีนี่เนี่ยโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่กันที่เกาะหิมะแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับตอนนี้ก็เลเวลที่401นะฮะอีกแค่100เดียวเท่านั้นนะครับ100เดียวจริงๆโอเคตรงนี้เอาไงดีวะลองสาดลงไปตรงกลางดิมันจะได้ปะเฮ้ยได้เฉยทีนี้นะครับเราก็จะรวมมอนได้อย่างง่ายดายแล้วก็จะโดนมอนตีตายแน่นอนโอเคมาลองดู skill เดียวจะตายเปล่า อ่าฮะเรียบร้อย skill เดียวตาย <laughs> เจ๋งผลนี้เจ๋งดีแต่ถ้าเป็นผลมังกรนี่นะครับน่าจะแปลงร่างได้แล้วนะฮะเพราะว่าใช้ 1,000 ในการแปลงร่างหรือเปล่าวะ 1,500 ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มต่อครับไม่มีอะไรมากตรงนี้คือมันกระโดดได้แค่1รอบ1ครั้งเองนะฮะถือว่าน้อยมากเลย เย้สแปมฟาร์มต่อไปครับตรงนี้เวลอะไรเอ่ย425ป่ะ450เลยอ๋อนานอยู่นะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราฟาร์มต่อไปนะตอนนี้นะครับสตาร์ทอยู่ที่ 1,804 แล้วนะครับอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะโอเคมาฟาร์มต่อครับตอนนี้ก็450แล้วสามารถมาจัดการกับ King Snow ได้นะฮะตำเลยโอเคผลยังแรงต่อไปเนี่ยผมลองใช้ผลอะไรก็สามารถบอกได้นะครับตอนนี้ในตัวผมมันมีทุกผลนะเอาง่ายๆคือมีทุกผลนะเพราะงั้น <laughs> ทุกคนอยากให้ผมลองใช้ผลอะไรบอกได้เลยนะฮะ โอเคผมก็มาตำมันต่อไปครับ ให้ถึงเลเวล500เลยนะตรงนี้นะครับไม่มีอะไรมากสแปมไปเรื่อยๆฮะ500นี่ก็ได้ skill ครบพอดีนะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปตบบอสด้วยดีกว่านะฮะบอสที่ผมอยากสู้ด้วยเลยก็คือออสนะครับแต่ว่ามันต้องเตียลูกแก้วอะดิ น่าจะนานนะครับนานพอตัวเลย นี่เนี่ย ตายโอเค เอาเป็นว่าเราไปล่าโพไหมขึ้นบนฟ้าเราไปล่าโพนะฮะ นี่เนี่ย ฉีดน้ำแล้วก็ ตำเอาตำไม่ได้ตำฮะ เอ้ยเอ้ย โอเคครับอีกแค่39เลเวลเจ้ยสไปเดอร์แมนไม่สไปเดอร์แมนนี่แน่นี่แน่สไปเดอร์แมน โอ้โหใครก็ไม่รู้นะอยู่ดีเดินมานะครับอยู่ดีบินมาแล้วก็แบบเหมือนจะตีเราสวัสดีสไปเดอร์แมนโอเคครับมาถึงเวลสุดท้ายกันแล้วนะฮะเวลที่500นั่นเอง มาง่ายมากครับจัดการตรงนี้ เรียบร้อยโอเคในที่สุดก็เสร็จสักทีอัพเลยได้ skill มานะครับเป็น skill ชื่อว่าอะไรว่า Serpent Spike นะครับมาเราลองมาสู้กับบอสนะครับบอสบนเกาะนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นชอปเปอร์ตัวใหญ่ๆนะกล้ามโตๆนะครับเดี๋ยวนี้กลายเป็น <laughs> เด็กน้อยไปแล้วนะฮะดูหน้ามัน โอเคขอทีเดียวตายปะ ลองดู damage เท่าไหร่นะครับนี่นะฮะทุบอุ้ย damage 4,000 4,200 ลองดิ โอ้โหอันนี้ <laughs> damage โคตรเยอะโอเคโอ้ตัวเล็กแต่ต่อยหนักดีนี่ซึ่งบอสตัวนี้นะครับมันจะ drop ของด้วยนะ drop เป็นในเรื่องของหมวกมันนั่นเองนะครับไป ไม่ drop ว่ะ ก็เป็นหมวกสีฟ้านั่นแหละนะครับใครมัน trade มาบ่อยจังเลยไหนดูหน่อยดิจะ trade อะไรไหนไหนโชว์ดิก็ไม่จะ trade เลยนี่นะไม่เข้าใจนะว่าต้องการอะไรต้องการของฟรีไปเดี๋ยวเดินทางขึ้นท้องฟ้ากันนะครับแล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ย flash step ก็ไม่มีค่อยๆขึ้นแล้วกัน อุ้ยอุ้ยโอ้กระโดดได้แค่2ครั้งด้วยอย่างน้อยก็2ครั้งอะ1 2ชืบ โอเค ถึงเรียบร้อยฮะเดี๋ยวบนท้องฟ้านะครับก็จะขายเป็นในเรื่องของฮาคิสังเกตการนะครับแต่โชคร้ายหน่อยคือตังค์ไม่พออายมาแล้วน้องนี่แน่ ล็อกขาฮะแล้วก็ ทุบ ตำรัวๆนี่เนี่ยวู damage โคตรแรง แรงจะจัดแรงจะจัด ตายปะเนี่ยตายปะไม่น่าตายนะครับไม่ตายด้วย โอเคไม่รู้ว่าตีเพื่ออะไรตรงนี้นะครับคือที่ขายแล้วนี่อะไรนี่คืออะไรเก้าอี้อะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงมันอยู่ตรงนี้แล้วทำไมมันมีลายอย่างนี้ด้วยเขาคือใครพีโอดิสเดอร์บิ๊กบอยพีโอดิสผู้ใดอยู่ตรงนี้ไอ้ดูที่ต้องใช้เท่าไหร่นะครับถึงซื้อได้ 1,500,000 โอเคกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านดีกว่า I'm come back แล้วฮะโอ้ ผลแม่เหล็กว่ะดูกันนะครับว่าผลอะไรขายบ้างอ๋อมีแต่ผลอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ค่อยจะดีเลยยีราฟขายมาฮะสุ่มรอบเดียวพอ เกลือคือเกลือเกลือคือเกลือมา โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีใครชอบนะครับแล้วมือว่างฝากช่วยด้วยการขึ้นมาแล้วก็ทิมไปที่ไลค์หนึ่งทีครับขอบคุณมากเลยคลิปนี้ขอ500ไลค์นะครับเราแจกไว้ที่คอมเมนต์ไปละบ๊ายบาย